แรก แล้วมีสมาชิกเพียงแค่13คนในตอนเริ่มต้นผมก็พูดคุยกับกลุ่มของผมเองแล้วก็พูดมาเรื่อยๆแล้วต่อมามันก็มีคนเข้ามาเองที่ผมต้องพูดเนี่ยเพราะว่าจะได้ให้พวกอีสานชั้นต่ำที่แดกหมาเนี่ยมันได้ปรับปรุงตัวเองไงครับถ้ามันไม่รู้ว่ามันไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วมันยังลอยหน้าลอยตาไม่เจียมตัวอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่นะมันควรจะปรับปรุงตัวเองอะพวกอีสานอะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเตี้ย พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมเตี้ยเปลี่ยนคำพูดว่า พวกชั้นต่ำแดกหมาได้ไหม
โอเคครับพวก ชั้นต่ำแดกหมา
พวก โอเคถ้าอย่างนั้น
บูชาพญาแถนด้วย
ถ้าเตี้ยพูดอย่างนั้นได้ มันก็จะโดนเฉพาะกลุ่มที่มันแดกหมาซึ่งพี่ก็ไม่เห็นด้วยพี่ก็ไม่ชอบถ้า จะมีคนที่แบบว่า ขโมยหมาหรือจับหมาไปกินกันอันนี้พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่าพี่ก็เป็นคนที่แบบ เลี้ยงหมารักหมาเหมือนกันก็ รับไม่ได้เหมือนกันกับการกระทำนั้นแต่ให้กฎหมายจัดการพวกเขานะครับแต่ไม่อยากให้ เตี้ยหรือพวกเพื่อนๆเตี้ยทั้ง13คนระบุว่า พวกอีสานชั้นต่ำแดกหมานะครับอยากให้เปลี่ยนคำพูดใหม่
ไม่ผม
โดยใช้คำว่า
เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้นะให้มันถูกต้องคือเรามีการแบ่งลำดับชนชั้น ในประเทศไทยเนี่ยในแต่ละภาคอ่ะ เราบัญญัติเอาไว้ว่าภาคกลางเนี่ยอยู่สูงสุด รองลงมาด้วยภาคเหนือ และรองลงมาด้วยภาคใต้สุดท้ายรองลงมาด้วยภาคอีสานชั้นต่ำคืออีสานน่ะอยู่ข้างล่างสุดเราเลยเอาคำว่าอีสานเนี่ยมาบวกกับคำว่าชั้นต่ำจะได้เข้าใจความหมายลึกซึ้งขึ้นว่าพวกอีสานชั้นต่ำมาแดกหมา
ผมขอถามหน่อยครับว่าไอ้ที่บอกว่า ใครบัญญัติขึ้นมาใครกำหนดขึ้นมาไอ้ใครไอ้คนที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยคือใครอะครับ
คือมันก็เรียงจากคนจนในพื้นที่นั้นๆนะครับคือคนอีสานเป็นที่มีพวกคนจนเยอะสุดนะครับผมก็เลยมองว่าเป็นพวกอีสานชั้นต่ำอะครับ
ไม่เตี้ยใช้คำว่าผมก็เลยมองว่าไม่ได้นะครับต้องเอาหลักฐานลายลักษณ์อักษรจริงๆมาประเมินนะครับก็จะมาบอกว่าผมก็มองว่า
ไม่อย่างที่ผม บอกคุณซูเปอร์ไปข้างต้นแล้วไงว่าผมได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมารองรับทั้งสิ้นนะ
คือ ไม่ถ้าเตี้ยไม่มีอะไรที่มายืนยันแบบเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างที่พี่ซุปเปอร์บอกนะมันจะเท่ากับการที่ว่าเตี้ยบอกว่าเฮ้ยไอ้ลาว
คือ
อย่างเงี้ยมันแบบมันอารมณ์เดียวกันเลยแต่แค่เปลี่ยนจากคำว่าลาวเป็น อีสานนะใช่ไหมครับพี่ซุปเปอร์
ใช่ครับใช่ครับสมมุติว่าเตี้ยบอกว่าเตี้ยตรัสรู้แล้วเตี้ยก็ควรที่จะตรัสรู้เฉพาะกลุ่มของเตี้ยในจำนวน พรรคพวกของเตี้ยเท่านั้นนะครับเตี้ยอย่าไปชี้แนะหรือจะอย่าไปสรุป กับใครว่า สิ่งที่เตี้ยพูดมันคือมันเป็นเรื่องจริงนะครับ มันไม่ใช่
แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงบางเรื่องอะคะพี่
บางเรื่องก็ต้องเอาหลักฐานหรือลายลักษณ์อักษร มาโชว์ครับถ้ามีจริงๆผมจะยอมรับว่าถ้าอีสานเป็นคนชั้นต่ำจริงๆผมจะยอมรับว่าอีสานคือคนชั้นต่ำนะครับแต่ถ้าไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีหลักฐาน
เคยเห็นครอบครัว
โอเค
การุณาพูด
เวลาเขาอยู่กันไหมคะ เห็นบ้านเขาไหมคะ
ไม่ เคย
เห็นสภาพทางถนนบ้านเขาไหมล่ะคะ
คือ
ดิฉันก็ไม่อยากจะเหยียดนะคะ แต่บางคนจรวดมาโอ้โหด่าดิฉัน
น้องครับน้อง
ยับเลยค่ะ
น้อง
ฉันก็สมควรจะด่ามันกลับ
น้องคือน้องน้อง น้องอยู่ ในสี่เหลี่ยมนะครับน้องต้องอยู่
ไม่ค่ะอยู่ในโลกกว้างค่ะ ถึงรู้ได้ไงว่าเป็นอีสานชั้นต่ำก็นี่แหละ เพราะว่าอยู่ในโลกกว้างไงคะ
พี่ถามหน่อยครับคนภาค คนจำพวกน้องเนี่ย ทั้งหมด
ทำไม ทำไม
เอาง่ายๆถ้าน้องบอกว่าคนภาคกลางเป็นคนชั้นสูงใช่ไหมครับพี่ถามก่อนว่าคนภาคกลางเนี่ยครับมีคนจนไหมมีขอทานไหมมีเร่ร่อนไหม
ใช่ ก็มันมาจากภาคอื่นไงล่ะคะ มาตกงานนะคะ
น้อง
มาเล่ร่อนนะคะ
ไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีหลักฐานพี่ไม่ยอมรับครับ
ก็เรื่องของพี่สิคะเพราะก็พี่ไม่ได้มายาจกมาขอทานอยู่ที่นี่ถ้าพี่ขอทานที่นี่พี่ก็ต้อง
เอางี้พี่
คือ
มีอ่ะ
ซุปเปอร์
ตอนแรกน่ะ
เดินออกไปนะเดินไปในชุมชนอีสานน่ะไปดูว่า
ไม่คือไม่
เออ
มีกี่ครัวเรือนนะที่มีห้องครัว
พี่ควรจะไปเที่ยวสักจังหวัดหนึ่งนะแล้วพี่ก็ขับเข้าไปในหมู่บ้านไปดูนะว่า
มีอีสานกี่เรือนนะที่มีห้องครัวถึงสองเรือนหรือเปล่าหนึ่งตำบลน่ะ
ใช่ ไปดูเถอะบ้านไม้สังกะสีโอ้โหยกหลัง
อันนี้ขอพูดนะคะอันนี้ขอพูดนิดนึงนะที่ สภาพ ที่ภาคอีสานจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ทางรัฐบาลหรือว่าทาง ผู้คนใหญ่คนโตที่มีสิทธิเรื่อง ข้อกฎหมายอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทำการ แบบเข้าไปเพื่อจะปรับปรุงแก้ไข แบบทางที่มันเป็นดินแดงอย่างเงี้ย
แล้วทำไมทาง
เขาก็ควรจะเข้าไป
หน่วยงานราชการของภาคอีสานเขาไม่ ทักท้วงล่ะคะให้สร้างใหม่ให้ดี
มันเป็น หน่วยงานของราชการของประเทศค่ะที่ต้องเขียนข้อกฎหมายเพื่อไปดำเนินการและต้องไปทำ
โอเคครับ ขอเข้าใจแล้วครับคือผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก็คือว่ารัฐธรรมนูญไทยเนี่ยเรากำหนดเอาไว้ว่า มันเป็นเพื่อคนไทยครับไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าเพื่อคนอีสานอ่ะ คนอีสานไม่ใช่คนไทยอ่ะ
คนไทยก็คนอีสานนะคะเอาจริงๆแล้วคุณรู้ได้ยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่คนอีสานไม่ใช่คนไทยคุณอย่ามา เกือบจะทำตัว
ศึกษามาจากไหนกว่าขอแบบขอพื้นที่อ้างอิงแบบ
มักใหญ่ไฟสูงได้ไหม คือคุณอย่ามักใหญ่ไฟสูงอย่ามักใหญ่ไฟสูงเป็นคนไทย คือคนอีสานไม่ใช่คนไทยไงในรัฐธรรมนูญอ่ะมันมีระบุไหมว่า นี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนอีสานอ่ะไม่มีระบุนะ มีแต่ของคนไทยนะ คือก็ต้องให้ทำความเข้าใจด้วยว่าอย่าสำคัญตัว เป็นคนอีสานก็อยู่อย่างอีสานเราให้คุณมากสุดแค่นั้นแหละ ถ้าเรียกร้องมากกว่านี้ก็แยกตัวออกไป ไปสร้างประเทศเอง ประเทศอีสานจะทำอะไรก็ทำไปแต่ถ้าคุณยัง เกลือกกลั้วยังแบ่ง ยังขอเศษส่วนบุญจากประเทศไทยอยู่เนี่ย คุณก็ไม่ควรจะกินหมาหรือทำให้ประเทศของเราเนี่ยเสียหาย ภาพลักษณ์ประเทศเราสำคัญนะ แค่นี้แหละครับ
ใช่
แต่ละสังคมแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคนะครับมันมีคน ทุกรูปแบบนะครับทั้งจน ทั้งเร่ร่อนทั้งขอทานทั้งรวยนะครับ มันมีหมดครับเราจะมาพูดแค่นั้นมันไม่ถูกต้องนะครับอันนี้คือพูดหลักของเหตุผลนะครับหลักของความเป็นจริงเลยนะครับอุดร มีเหมือนกันครับกับที่ภาคกลางเหมือนกันครับอุดรก็มีคนจนมีขอทานมีเร่ร่อนมีคนรวยเช่นกันครับ ภาคอื่นก็เหมือนกันครับ ภาคเหนือภาคใต้เหมือนกันหมดครับนะน้อง
แต่ก็ไม่ถึงกับภาคอีสานไงคะ
ก็ใช่ก็ภาคอีสานคือมันเป็นภาคเล็กๆมันเล็กกว่าภาคกลาง
ไม่เล็กนะคะ
ผมว่าเป็นภาคที่ประเทศภาคยากจนขนาดใหญ่อะครับ
แต่แค่ไม่เจริญ ก็เห็นเขามาทำงานที่ต่างจังหวัดเยอะไงคะ ทำไมเขาไม่ทำที่บ้านเขาทำไมเขาไม่เปิดกิจการหรืออะไรที่บ้านเขาทำไมมีแต่นาก็ไม่
คือ เพราะว่าต้นทุนของแต่ละคนมันไม่เท่าเทียมกันนะครับ ในเมื่อมันเกิดคนจนเกิดขึ้นมันเกิดคนว่างงานเกิดขึ้นทุกคนก็ต้องที่จะดิ้นรนเพื่อที่จะหางานเขาทำอย่างนั้นเพื่อความอยู่รอดเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเขาไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับคือ คนไทยอย่างเราเนี่ยก็เอื้อเฟื้ออย่างธกสเนี่ย ไปให้พวกอีสานแล้วนะให้พวกมันทำนาในถิ่นของมันอ่ะให้มันได้กู้เงินของคนไทยอย่างพวกเราอ่ะเอาไปทำนาในพื้นที่ของมันอ่ะแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอคือยังจะต้อง
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหมครับเตี้ย
คือผมรับไม่ได้นะที่พวกอีสานน่ะจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพอ่ะคือมันน่ารังเกียจเกินไปอ่ะ
มันเป็นสิทธิ์ของเขา ไม่ คือ เตี้ยรับไม่ได้ เตี้ยรับไม่ได้เตี้ยต้องไปร้องเรียนนะครับเตี้ยจะมาพูดอยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในขับนี้มันไม่ได้นะครับ
โอเคผมว่าต้องให้คนต่อไปถามแล้วแหละไอ้
นะ
ที่ขึ้นมาอ่ะ
ค่ะ
คือแบบ ผมบอกเลยว่า
ก็ที่
มันก็ยังไม่จบ
โอเคก็ที่คุณพูดว่าคนอีสานคือคนไทยไหมดิฉันคิดว่าก็คือคนไทยคนหนึ่งเพราะว่าคนอีสานก็จ่ายภาษีเหมือนกัน
ไม่
เพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ผมคิดว่าเป็นคนลาวอพยพมาตั้งแต่สมัยร.
ผมจะอธิบายให้ฟังนะคือคนอีสานเนี่ยมันก็แค่ผู้ร่วมเสียภาษีในประเทศไทยอ่ะแล้วประเทศไทยก็เอื้อเฟื้อโครงการเล็กๆน้อยๆไว้ให้พวกอีสานได้ใช้กันนะคือพวกคุณอ่ะต้องสำนึกบุญคุณแล้วก็ต้องมากราบตีนคนไทยนะ
5 ครับ
ใช่
คือพวกผมไม่รวมตัวไล่พวกคุณออกไปมันก็เป็นบุญแค่ไหนแล้วอ่ะทีนี้ยังมาทำตัวเนรคุณมาก้าวร้าวต่อคนภาคกลางอีกอ่ะ มีสามัญสำนึกบ้างไหมอ่ะ
ใช่ ใช่
คือทำไมต้องให้ผมอารมณ์ไม่ดีอ่ะคือพวกอีสานชั้นต่ำทำไมต้องมาทำตัวมักใหญ่ไฟสูงอ่ะเป็นอีสานก็อยู่เยี่ยงอีสานสิ
ใช่
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
เอาคนอื่นขึ้นมาบ้างดิที่รัก มันจะโหลดมาเพียบเลยอ่ะแบบว่าอยากขึ้นกันตัวสั่น
ดึงแล้วมันไม่ค่อยขึ้น
สรุปยังเชื่อสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ใช่ไหมครับ ถ้ายังเชื่อสิ่งที่ตัวเองคิดผมก็เอาผมบอกได้เลยครับ
ไม่
บ๊ายบายกับพี่ฝันดี
ผมตอบตามความจริงที่ผมตรัสรู้มาให้ทุกคนได้ฟังถ้าผมไม่ได้บอกความจริงที่ผมตรัสรู้มาแล้วมันจะมีข้อมูลแบบเนี้ยอยู่บนโลกใบนี้เหรอถ้า
ไว้เจอกันใหม่
ไม่คือน้อง
ผมมัวแต่เก็บไว้คนเดียวอ่ะทุกคนจะได้รู้สัจธรรมของโลกใบนี้เหรอ ใช่ไหมคุณเหมย
ใช่ค่ะ เอาง่ายๆนะพี่อย่างสมมุติว่าพี่รู้จักปลาออที่ว่า ปลาออฟิศไหมคะที่เมืองนอกอะค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นยาวๆใช่ค่ะแล้วคนไทยก็
คล้าย ๆ พญานาคป่ะครับ
นะไม่ใช่คนไทยหรอกค่ะอีสานค่ะส่วนมากจะไปไหว้กันแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าเนี่ยบางเรื่องงมงายเกินไปไง แทนที่จะแบบนะไปหาคิดสร้างให้เมืองบ้านเมืองตัวเองเจริญแต่ก็ไม่
อ๋อ
ไปขอหวย
แล้ว แล้วมัน คือส่วนตัวผมไม่เชื่อเรื่อง พวกนี้นะครับผมไม่ได้เชื่อเลยนะครับ
พญานาค ฉันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะค่ะเพราะฉันไม่เคยเจอ
แต่ สิ่งที่พวกเขาทำมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อน มันอยู่ที่ความสบายใจที่เขาจะทำกันนะครับเขาไม่
แต่คือมันโลกเขาจะดูว่าตลกไงคะว่าคนไทยเป็นอะไร
ต่างชาติมันดูภาคอีสานไม่ดีอะครับ
แค่คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะค่ะคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเขาทำให้คนไทยเสียหายเข้าใจไหมคะต่างชาติเขาจะมองว่าเอ้า เนี่ยเขาจะเหมารวมเป็นคนไทยนะทำไมทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทั้งที่มันไม่ใช่ค่ะมันเป็นแค่คนอีสานเท่านั้นเพราะว่าแม่น้ำโขงไม่ได้อยู่ภาคอื่นค่ะ
แล้วคุณจำเป็นต้องเดือดร้อนแทนคนต่างชาติไหมครับในเมื่อคนไทยด้วยกันเขาก็ไม่ได้สนใจว่า
อ๋อถ้าเขามาด่าว่าคนไทยโง่กราบต้นไม้กราบจอมปลวกกราบงูกราบปลาอะไรแบบนี้ที่ฉันก็รู้สึกว่า
ใคร เอาจริงๆแล้วคือ
มันก็สมควร
ผม เอาจริงแล้วคือผมก็ไม่เชื่อนะครับสิ่งนั้นผมก็ไม่เชื่อแต่ผมก็ไม่เคยไปว่าเขาว่าเขางมงายเขาสบายใจในสิ่งที่ทำก็ปล่อยเขาทำไปเขามีชีวิตเขามีความสบายใจที่ทำมันก็เรื่องของเขานะครับแต่ถามว่าน้องน่ะเดือดร้อนอะไรกับการกระทำของเขาต่างชาติไม่พอใจต่างชาติมองว่ามันเป็นสิ่งตลกก็เรื่องของต่างชาติครับเขาอยู่ที่
ไม่ก็คือบางอย่าง อ้าวแต่เขาเหมารวมไงคะโดยที่ดิฉันไม่เคยไปทำอะไรเช่นแบบว่าน้ำโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็ไปกินทั้งที่ว่ามันเป็นน้ำส้วมซึมแบบเนี้ยเหรอคะ
ก็นี่ไงก็คือ อ่ะแล้ว มันแตกต่างอะไรจากการกระทำที่พวกน้องกำลังเหมารวมคนอีสาน
อ้าว
เอาอะไรครับ
เอา งี้ไหมครับผมจะอธิบายให้
ไม่คือเตี้ย
สั้นๆได้ใจความเลยก็คือว่า
มึงเลิกพูดเดี๋ยวกูให้น้องเขาพูดก่อน
ฟังนะ เอางี้ผมขอพูดให้ทุกคน
ผม
ทำไม
ชัดเจนเลยคือว่าคนภาคกลางอ่ะเรียกปลาชนิดเนี้ยเรียกว่า
ทำไม
คือ
ปลาดอลลี่
ประเด็นนี้มันยังไม่จบเลยมึงเอาประเด็นใหม่มาแล้ว
แต่คนอีสานนะเรียกว่าปลาสวายก็ดูถึงความต่างแล้วกันอ่ะ
คือแบบ
เออ
ความต่างศักดิ์อ่ะ
คือเตี้ยมึงปล่อยให้น้องพูดอ่ะกูถามน้องว่า แล้วทำไมทีน้องอ่ะเหมารวมว่าคนอีสานแดกหมาทำไมน้องถึงทำอย่างนั้นในเมื่อน้องยังรับไม่ได้กับคนต่างชาติเขาเหมารวมว่าคนไทยงมงายคนไทยเป็นตัวตลก ทำไมน้องรับไม่ได้
อืม
ตอบได้ไหมครับ
ก็รับไม่ได้ไงคะก็คือภาคอื่นเขาไม่ได้ทำไงมีแต่ภาคอีสานไงคะ
นี่ไง ก็เพราะการกระทำของพวกน้องไงมันเลยเกิดการรับไม่ได้ของพวกพี่
ก็นั่นเลยค่ะเลยอยากให้พวกอีสานมันออกไปจาก นะเข้าใจใช่ไหมคะ
น้องทำอะไรได้ไหม
เอางี้ไหมพี่ถ้าไม่อยากให้ด่าคนอีสานอ่ะก็แยกตัวออกไปจากราชอาณาจักรไทย
อ้าว
ไปตั้ง
เออ
เตี้ย
อะไรก็ที่ไหนก็ได้
กูจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรเตี้ย
ได้สิ
กูจะทำ
แล้วทำไมต้อง
ให้คน
อย่างนั้นได้
แยกกันอะ
อีสานพวกเนี้ย
อย่างไร
ก็อย่ามายุ่งกับคนภาคอื่นแซ
รวมตัวกันอ่ะ แล้วออกไปเลยอ่ะ
เตี้ยมึงบอกกูดิว่ากูจะทำสิ่งนั้นได้อย่างไรกูจะทำ
แล้วก็ไปอัญเชิญเจ้าแม่นาคีหรือพญาแถนอะไร
เออ
พวกงมงาย
เอาจริงแล้ว
ก็บอก
มาเป็น
ก็ไปบอก
เอาจริง
ที่ปกครองก็ได้
ปู่มาขุดอีกรอบนึงให้เป็นร่องน้ำผ่านไปเลย
คือราช
เตี้ย
กันภาคกลางกับภาคเหนือ
อาณาจักรไทยอ่ะ ราชอาณาจักรไทยมีพ่อหลวง
มึงสองคนนี้สมควรที่เป็นผัวเมียกันเหลือเกิน
ราชอาณาจักรไทยไม่ได้มีพญาแถนนะมีพ่อหลวง
อ๋อ
ไม่ใช่พญาแถน
ใช่
กูไม่รู้จักนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องสิ่งนั้นนะครับแต่ก็ไม่เคยไปว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือมันเป็นสิ่งไร้สาระหรือมันเป็นเรื่องตลกนะครับเขาทำเพราะความสบายใจเขาเขามีชีวิตการดำรงชีวิตแบบนั้นมาก็ให้เขาทำไปนะครับผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรคุณเดือดร้อนอะไรนะครับถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรผมว่าก็ปล่อยเขาทำไปเถอะนะครับ
แล้วไม่ทราบว่าดิฉันเปิดห้องมาแล้ว บ่นอะไรกันแล้วไม่ทราบว่าคุณมาเดือดร้อนอะไรกันคะแล้วอีสานมาเดือดร้อนอะไรกันเต็มหมดเลยคะเนี่ย ส่งจรวดมาหาดิฉันเพียบเลยค่ะแบบโอ้โหด่าสารพัดแต่ฉันก็ไม่สนค่ะเพราะว่าฉันไม่ฟังคำพูดกับ
อันนี้คือ
ของคนชั้นต่ำ
ไม่สนใจใช่ไหมครับที่พูดขึ้นมาเนี่ย
แล้วจะสนทำไมล่ะคะก็ในเมื่อเขาด่าดิฉันได้ดิฉันก็ด่าเขาได้
ถ้าไม่สนใจ ถ้าน้องไม่สนใจน้องก็หุบปากและไม่ต้องพูดนะครับก็ปล่อยเขาทำไปนะครับอยู่เฉย
พี่อะค่ะควรหุบปากเพราะพี่เข้ามาในห้องผัวดิฉันค่ะนะคะพี่อะสเลอสารแหน่ค่ะเข้าใจไหมคะดิฉันก็ไม่อยากจะด่าพี่หรอกค่ะ
ก็ผมถึงบอกว่าถ้าเหตุผลที่ผมพูดทั้งหมดมาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ ถีบผมออกจากกลุ่มเลยครับนะถีบผมบอกเลยผมไม่ว่าอะไรนะครับ
ก็อยากถีบอยู่ค่ะแต่ผัวไม่ให้หัวเข้าใจไหมคะผัวไม่ให้ถีบ
เพราะว่า ผมอ่ะเอาสมองเอาเหตุผลมาคุยด้วยนะครับถ้าสิ่งนั้นมันไม่ดีต่อพวกคุณก็ถีบผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ว่าไม่โกรธนะครับเพราะว่าผมคิดว่า เอาอะไรมาหยุดยั้งพวกคุณไม่ได้แล้วนะครับ
เอางี้ดีกว่าผมว่าคุณกิติเนี่ยน่าจะเป็นมันสมองของคนอีสานแล้วแหละน่าจะเป็นแบบคนอีสานที่มีสติปัญญาที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นผมจะให้คนอีสานเนี่ยขึ้นมาพูดแล้วอะไรที่ฟังแล้วมันบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะอันนี้ที่ผมพูดไปมันไม่ใช่อีสานจริงๆอ่ะให้พี่แย้งขึ้นมาเลยว่าอันเนี้ยอีสานไม่ได้ทำ
เตี้ยเตี้ยเตี้ย เตี้ย เตี้ย พี่ขอพูด
เพราะพี่เป็นคนที่มีหลักการนะ
เอาเตี้ยพี่ขอพูดอีกรอบแล้วกันนะครับยังไง ฝากถึงหลายสิบคนนะครับที่กำลังฟังอยู่นะครับไม่อยากให้แคปห
หลายพันคน หลายพัน
รือทักไปต่อว่าพวกเขานะครับ ก็อยากให้ต่างคนต่างอยู่แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอให้เตี้ยนะครับทำได้หรือไม่ได้พี่ไม่ว่านะครับ ถ้าเตี้ยไม่พอใจ คนจำพวกนึงคนแดกหมาก็ ให้ด่าไปเลยว่าพวกแดกหมาพวกชนชั้นต่ำก็ด่าไปเลยแต่ไม่อยากจะใช้คำว่าพวกอีสานชนชั้นต่ำนะครับถ้าเตี้ยใช้คำนั้น รับรองว่า เตี้ยจะเจอข้อความเจอเมสเสจเจอการแคปด่าแคปประจานไม่จบไม่สิ้นพรุ่งนี้ก็จะมีอีกแน่นอนนะครับแต่ถ้าเตี้ยคิดว่า คอนเทนต์นั้นเตี้ยทำและมันสนุกเตี้ยทำไปเลยครับ นะครับเพราะว่าถ้าพี่ขอเตี้ยไม่ได้พี่ก็ห้ามคนอื่นทำสิ่งนั้นไม่ได้เหมือนกันนะครับพี่พูดในนามของคนอีสานนะครับ พี่เป็นคนอุดรนะครับเป็นคนอีสานนะครับแล้วก็ account พี่ก็ตัวจริงนะครับ Facebook พี่ก็มีนะครับ IG พี่ก็มีเหมือนกันนะครับถ้าใครไม่พอใจอะไรก็ทักมาคุยได้เลยนะครับอันนี้ไม่โกรธไม่ว่านะครับ
ถ้าเกิดทักไปแล้วพี่มีเมียแล้วยังล่ะคะ
โสดครับโสดFacebook โบกิตินะครับทักมาเลยครับ
โอ้ยพี่อ่ะพี่ต้องแชทจรวดค่ะอย่าบอกหน้าต่อหน้าผัวค่ะไม่ได้
ไอ้เหี้ยโบนะ
<laughs> เตะเลยเหรอ
ไอ้โบกิตินะไอ้สัตว์เนี่ย ถ้ามึงไม่ซื้อเสื้อกูนะกูจะตามไปล่ามึงยันหน้าเฟซเลยอะ
เออ
ซื้อเสื้ออย่าง299 บาท
เออ
สรุปยังไงครับ
กูต้องการปัจจัยไปสร้างวัดนะ
เตี้ยสรุปพี่ขอเตี้ยได้หรือเปล่าว่าไม่อยากให้ว่าพวกด่าหรือว่ายกตัวอย่างว่าพวกอีสานชั้นต่ำนะครับถ้าเตี้ยทำได้พี่เชื่อว่าคนอีสานหลายคนจะไม่มีการทักไปต่อว่าหรือแคปไปประจานแต่ถ้าเตี้ยคิดว่า
ว่า
เตี้ยกำลังทำคอนเทนต์นี้เพื่อปั่นเพื่อสร้างกระแสเพื่อความสนุก พี่ไม่สามารถที่จะขอเตี้ย ได้แน่นอน
เราทำกันด้วยเหตุผลเราพูดด้วยความจริง เราเอาความจริงออกมา เราพูดความจริง
ก็ความจริงคือ เตี้ยไม่พอใจพวก ที่กินหมาเตี้ยนิยามเขาว่าพวกกินหมาเป็นคนชั้นต่ำเตี้ยว่าเขาได้เลยเตี้ยไม่พอใจเตี้ยใช้กฎหมายเล่นงานเขาได้เลยนะครับแต่ถ้าเตี้ยมองว่ามีพวกกินหมาเป็นคนชั้นต่ำและเป็นคนอีสาน เตี้ยเลยเหมารวมว่าพวกอีสานชั้นต่ำแดกหมา